ว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ มีเกิด มีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตายแต่ตายของพระเจ้าก็คือท่านเข้าสู่แดนปรินิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราที่เป็นปุถุชนเนี่ย ก็คงจะหนีการเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้เราก็คงเป็นไปตามวัฏจักรเหมือนกันนะครับ แต่อินเดียเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เจดีย์และสถานอยู่ทางองค์นี้เท่านั้น ยังมีสถานที่อื่นก็คือยังมีมหาวิทยาลัยนาลันทาซึ่งเป็นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก นะครับ ซึ่งก็อยู่ในแถวราชคฤห์แถวนั้นแถวนาลันทายังมีเขาคิชฌกูฏสถานที่ที่พระเทวทัตกลิ้งหินลงมาทับพระพุทธองค์ นะครับเรายังมีเชตวันมหาวิหารสถานที่ที่ท่านอวินทกะเศรษฐีใช้ทองคำซื้อที่ในการปูปูพื้นนะครับ เชตวันมหาวิหารเนี่ยเป็นการ ทำให้เราเห็นว่าแม้แต่พระอริยบุคคลก็ยังไม่ได้ทิ้งในการที่จะทำบุญสุนทาน ซึ่งเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ปฏิบัติหลายคนเมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าทำสมาธิแล้วเนี่ย ก็จะมีความคิดว่านี่ทำทานไม่ได้อะไรทำมาทั้งชีวิตเลยทำมาเป็นร้อยล้านพันล้าน ยังไม่ได้อะไรเลยปฏิบัติดีกว่า นะครับทั้งที่ผู้ปฏิบัตินั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคล ท่านอาณาบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยเป็นต้นแบบของคนทำทานในสายอุบาสกนะครับท่านใช้แผ่นทองคำเนี่ยครับปูพื้นดินนะครับเพื่อที่จะซื้อที่ของเจ้าเชษนะครับแล้วก็ได้ที่ตรงนั้นมา ก็เป็นเชตวันมหาวิหาร ในเชตวันมหาวิหารเนี่ยมันมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ครั้งหนึ่งพระอานนท์อีกเหมือนกันนะครับเป็นคนถามพระพุทธเจ้าบอกว่าถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในยามที่พระองค์เนี่ยมาประทับที่เชตวันมหาวิหารแห่งนี้เนี่ย ชนจากทั้งสี่ทิศเนี่ยมากราบพระพุทธองค์ได้ ในยามที่พระพุทธองค์เนี่ยจาริกไปยังสถานที่อื่นเนี่ยจะมีสิ่งไหนที่จะระลึกถึงพระองค์ได้ดีบ้าง พุทธองค์ก็เลยบอกว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อดำริอย่างนั้นเนี่ยนะครับพระอานนท์เนี่ยพระอานนท์ก็เลยคิดว่าจะทำไงได้ต้นโพธิ์มาปลูก ท่านโมคคัลลานะท่านเป็นเอกทัตท่านเป็นเลิศแห่งฤทธิ์มากท่านก็เลยเหาะมาพุทธคยาแล้วก็ใช้จีวรขึงให้เม็ดโพเนี่ยครับร่วงลงมาใส่จีวรแล้วก็นำมาปลูกที่เชตวันมหาวิหารนะครับแล้วก็ต้นโพนั้นก็ให้ตั้งชื่อว่าอานันทโพนะครับ ซึ่งถามว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ทำไมถึงมีความสำคัญนะครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับ